Nation News Alert เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีค่ะเกาะติดการอภิปรายแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่วันนี้มีขึ้นเป็นวันที่สอง เมื่อวานนี้ฝ่ายค้านใช้เวลาไปกว่า สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนวันนี้บรรยากาศก่อนการอภิปรายจะเป็นอย่างไร ไปเกาะติดพร้อมกันกับผู้สื่อข่าว Nation ที วี คุณพักขนันท์มุมานค่ะ
ครับเช้านี้บรรยากาศที่รัฐสภาค่อนข้างเงียบเหงานะครับพบสมาชิกหลายคนยังไม่ได้เดินทางเข้าสภานะครับขณะที่ภาพรวมเมื่อวานนี้ฝ่ายค้านเองก็ได้มีการลุกขึ้นสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอภิปรายรัฐบาลในหลายประเด็นนะครับขณะเดียวกันรัฐบาลเองก็ได้มีการลุกขึ้นชี้แจงเป็นระยะขณะเดียวกันนะครับวันนี้ฝ่ายค้านเองนะครับก็ได้มีการคุยโวนะครับบอกว่าจะจัดหนักจัดเต็มเข้มข้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนพร้อมพบนะครับสมาชิกฝ่ายค้านหลายคนได้มีการโพสต์ Facebook เชิญชวนประชาชนร่วมติดตามการอภิปรายในวันสุดท้ายนี้ด้วยครับ เหลือเวลากลมๆอีกประมาณกว่า สิบห้า ชั่วโมงนะครับสำหรับการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อรัฐมนตรีในวันสุดท้ายซึ่งภาพรวมการอภิปรายเมื่อวานนี้นะครับสมาชิกพรรคฝ่ายค้านประสานมือผนึกกำลังชำแหละรัฐบาลในหลายประเด็นนะครับอาทิวิกฤตเศรษฐกิจข้าวของแพงค่าแรงถูกวิกฤตโรคระบาดทั้งคนและสัตว์วิกฤตการเมืองการบริหารราชการแผ่นดินที่ล้มเหลวทำประเทศได้รับความเสียหายและส่งผลกระทบสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในส่วนของฝ่ายรัฐบาลเองก็ไม่นิ่งเฉยนะครับขนทัพรัฐมนตรีมาชี้แจงและตอบโต้กอบตอบข้อโต้แย้งซึ่งรวมนะครับรัฐมนตรีใช้เวลาไปกว่าสามชั่วโมงและเหลือเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงครึ่งครับ สำหรับการอภิปรายในวันนี้ทัพฝ่ายค้านคุยโวจะจัดหนักจัดเต็มเข้มข้นกว่าเมื่อวานอย่างแน่นอนครับซึ่งสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านหลายคนได้มีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวเชิญชวนประชาชนร่วมติดตามอาทิประธานวิปฝ่ายค้านนายสุทินคลังแสงได้โพสต์ขอกำลังใจพร้อมบอกตนจะอภิปรายปิดเป็นคนสุดท้ายถัดมาที่สสที่ถือว่าทำการอภิปรายได้น่าสนใจในหลายครั้งนะครับอย่างสสกทมพรรคเพื่อไทยนายจิรายุห่วงทรัพย์เองก็ได้โพสต์ให้ประชาชนปูเสื่อรอดูและบอกวันนี้ลับมากมาคมมาก ด้านสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนายรังสิมันต์โรมได้โพสต์ว่าขุดสิ่งที่ถูกฝังลืมให้กลับมาเป็นสิ่งที่จดจำซึ่งเป็นการเชิญชวนประชาชนให้ติดตามนะครับสำหรับกรอบเวลาที่เหลือในวันสุดท้ายนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรนายแพทย์สุกิจอัตโถปกรณ์ได้ลงมาสรุปกับสื่อมวลชนนะครับโดยจำแนกเป็นฝ่ายค้านคงเหลือสิบชั่วโมงสี่สิบเก้านาทีฝ่ายรัฐบาลคงเหลือหนึ่งชั่วโมงห้าสิบหกนาทีและฝ่ายคณะรัฐมนตรีเหลือสองชั่วโมงสามสิบเก้านาทีนะครับขณะที่สำหรับมาตรการการป้องกันโควิดยังคงเข้มงวดเช่นเคยนะครับกำหนดให้ผู้เดินทางเข้ารัฐสภาทุกคนจะต้องกรอกแบบคัดกรองโควิด ตรวจอุณหภูมิร่างกายรักษาระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาครับ ขณะที่บรรยากาศสดๆขณะนี้ก็จะเห็นว่าบรรดาสื่อมวลชนยังคงปักหลักเพื่อจะรอการเข้ามาของนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นในช่วงอีกสักครู่หนึ่งสำหรับการ อภิปรายในที่ประชุมนั้นก็ได้มีการเปิดตั้งแต่ในช่วงเวลา เก้านาฬิกานะครับในขณะนี้เป็นลำดับของสสร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยนางสาวจิราพรสินธุไพรที่มีการพูดถึงในหัวข้อการบริหารงานที่ล้มเหลวของรัฐบาลครับ
ขอบคุณคุณมัคคนันนะคะรายงานสดมาจากรัฐสภาค่ะพบกับ Nation News Alert อีกครั้ง สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีรายการต่อไปติดตามรับชมข่าวข้นกีฬาเข้มค่ะ